สวัสดีค่ะทุกคนจ๋ามาพบกับกบอีกแล้วค่ะทุกคน <laughs> เกลื่อนกาดมาก มาค่ะมาค่ะมาเข้าครัวด้วยกันกับกบค่ะทุกคนจ๋าวันนี้กบจะชวนทุกคนทำแกงเผ็ดเนื้อมะเขือเปราะนะคะ ใส่กะทิด้วยนะทุกคน ก็ แทน <laughs> ไม่ได้ทำการเตรียมของเลย เอามาวางไว้เลยค่ะทุกคนโอเคมีอะไรบ้างเนาะก็จะมีเนื้อนะ กบซื้อมาแล้วแช่ตู้เย็นมันก็เริ่มจะแบบคล้ำๆนะคะ เนื้อวัวเนาะ มะเขือเปราะนะกบได้มาจากร้านจีน สวยมากเลย แต่ความรู้สึกส่วนตัวก็คือ สวยแค่ไหนก็สู้มะเขือไทยบ้านเราไม่ได้ ความคิดส่วนตัวนะคะ ทุกคนบ้านเรามะเขือนี่ อร่อยกรอบ แล้วก็อ่อนด้วย อันนี้ก็รอมาลุ้นกันว่ามะเขือที่เราได้มาน่ะ จะ แก่หรืออ่อนนะทุกคน แล้วก็ใบมะกรูด เดี๋ยวกบจะเอาไว้ใช้แล้วเข้าช่องแข็ง เพราะว่าเขาเริ่มแบบ ตอนแรกกบซื้อมายังสดอยู่ไม่อยากแบบ ยังไม่อยากเข้าช่องแข็งไงทุกคนอยากแบบใช้แบบสดๆ แต่ว่า มันเริ่มจะไม่สดละกบต้องรีบเอาเข้า ช่องแข็ง ใบโหระพาค่ะทุกคน กินก๋วยเตี๋ยว ก็เลยแบบ แบ่งทำกับข้าวด้วยไงคะ แล้วก็ นี่พริกแกงเผ็ดได้มาจากเมืองไทยเนาะ เครื่องปรุงก็จะมีผงฟุ้งฟิ้งกะทินี่ใช้กระป๋องเดียวนะทุกคนแต่มันเหมือนเปิดกบดันไปเปิดสองกระป๋อง ใช้ตอนไหนก็ คือมันอยู่ในตู้เย็นถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้อยู่นะคนอร์น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะทุกมาค่ะทุกคน ใส่กะทิลงไป เปิดเตาแล้วนะคะ กะทิ เหลืออย่างละนิดอย่างละหน่อย คิดว่าทำรวมมิตรนะทุกคน คิดว่าทำรวมมิตรแหละกบว่า แล้วก็ อีกอันนึง ไม่รู้ <laughs> โอ้ยตายแล้ว เปิดเอาไว้ไม่รู้เรื่องหรือเปล่า เราให้กะทิเดือดนะคะ ใส่หัวกะทิลงไปอีก เห็นไหม อันนี้ก็กระป๋องใหม่ อยู่ในตู้เย็นก็จะแข็งๆหน่อยอะเราให้กะทิมันเดือด ใส่พริกแกงเผ็ดของเราลงไป หนึ่งซองไปเลย ค่ะ คุณน้ำหน้าเขาจะกินกับข้าวทุกคน แต่กบจะกินกับขนมจีน จริงๆแกงเผ็ดนี่กินกับขนมจีนก็อร่อยนะคะ ทีนี้เราก็จะ ละลาย พริกแกงกับกะทิ ใส่กระทะแล้วมันก็จะ ประมาณนี้ทุกคน ถ้าเรา ใส่หม้อมันก็จะ แบบ พื้นที่มันแคบหน่อย ใส่กระทะมันก็เลยแบบว่า ใส่กะทิลงไปอีก ให้พริกแกงกับกะทิ หอมๆแตกมันกันเลย เราใช้เวลานิดนึงนะคะทุกคน อย่างที่บอกนะ ถ้าเราใช้ หม้อมันจะง่ายกว่า กระทะมันกว้าง ปากมันกว้าง จริงๆ2กระป๋องนี้ก็เท่ากับ1กระป๋องนะทุกคนจ๋า ใส่เนื้อลงไปเลย พอเราไปทำกระทะไฟ เรามาทำกระทะไฟฟ้า แล้วเรากลับมาจากทำกระทะแก๊สนะทุกคน ความรู้สึกแบบ แตกต่างกันเลย ก็คือไฟน่ะมันก็ค่อยๆค่อยๆแบบพอร้อนร้อนเลย ส่วนแก๊สเนี่ยก็คือถ้าให้เปิดให้ร้อนคือร้อนทุกคน ร้อนจริงๆร้อนจังๆเนาะ โอ้ยทำความรู้สึกส่วนตัวอีกแล้ว <laughs> เอาความรู้สึกส่วนตัวเข้ามาในคลิปตลอดผมว่าทำกับข้าวใช้แก๊สน่ะ แบบดีกว่า กบกำลังเอากะทิเอาน้ำใส่กะทิ เพราะว่ามันแข็งทุกคน ทีนี้พอร้อนร้อนเลย ร้อนแรงนะทีเนี้ย อ่ะ สักหน่อย ให้เนื้อ กับพริกแกงมัน เด้งๆสักนิดหนึ่งผัดมาได้สักพักละ เอากะทิลงไปเลย แหม เสียดาย กบก็จะเติมลงไปอีก เพราะกบจะใช้เวลาในการ ต้มนะคะทุกคน ให้เนื้อนุ่มๆ ก็เลยแบบว่า ใช้เวลานิดนึงกบก็เลยเอากะทิลงเอาน้ำลงไปเยอะๆหน่อย พอน้ำมันงวดมันก็จะ แบบ มันนุ่มพอมันนุ่มมันงวดพอดีแหละกบว่า โอเคขั้นตอนนี้กบก็จะปิดฝาแล้วก็ ตุ๋นเนื้อเนี่ยค่ะให้มันนุ่มๆสักหน่อยนะแล้วเรามาเจอกันนะคะ ทุกคนน้ำก็ เริ่มงวดแล้วนะทุกคน ใส่มะเขือลงไปเลยจ้า อย่างที่บอก มะเขือบ้านเราคือที่สุด ที่สุดจริงๆ ทุกคน ใส่มะเขือลงไป ที่สุด ที่สุดจริงๆ เพราะอะไรรู้ไหม เลือกได้อ่ะหนึ่งแหละเลือกได้ที่นี่ก็คือบางร้านเลือกได้บางร้านแพ็คไว้ ก็คือ2มาตรฐาน <laughs> ก็ในห้างเมืองไทยก็ใช่ในห้างเมืองไทยก็ บางที่ก็เลือกไม่ได้ใช่ไหมคะโอเคอ่ะเหมือนกันแหละอ่ะข้อนี้ก็เหมือนกันก็ได้อุ้ยน่ากินอ่ะ น้ำน้อยเกินไปไหม อ่ะ แต่ว่าอย่างน้อยมะเขือบ้านเราก็ อ่อนกว่าแน่นอน อ่ะ ทีนี้ก็ปิดฝา อีกรอบหนึ่ง แต่ก่อนปิดฝา ฉีกใบมะกรูดลงไปค่ะ ให้หอมๆไปเลย ใส่เยอะๆ แล้วก็กินได้ด้วย ถ้าใบอ่อนๆกบก็กินด้วยทุกคน กบจะปิดฝาไม่นานนะทุกคนกบไม่ชอบมะเขือเละ กบจะให้เขาแค่เดือด แล้วเราก็มาปรุงกัน กบจะใช้มะเขือประมาณนี้นะทุกคน คนไหนชอบแบบไหนก็จัดเลยค่ะ เอาที่เราชอบเนาะ เดี๋ยวกบจะชิมก่อน โอเค ปรุงได้เลย ใส่คนอร์ลงไปนิดหน่อย ใส่น้ำตาล ตอนแรกว่าจะใส่ช้อนหนึ่ง เปลี่ยนใจ ใส่ครึ่งก็พอ ใส่ผงฟุ้งฟิ้ง เบาเตาหน่อย เดี๋ยวมะเขือมันจะสุกไป น้ำปลา ทีนี้ก็ คนค่ะ น้ำตาลปี๊บนี่กบชอบเพราะอะไรรู้ไหมทุกคน มันเป็นน้ำ มันกึ่งน้ำกึ่งแบบ ไม่แข็งแล้วก็มีน้ำ ก็คือเวลาทำขนมมันก็ละลายง่าย กบก็เลยชอบซื้อมาจากเมืองไทย ทุกๆครั้งกบซื้อมา ถุงละ1กิโล 4กิโล ทุกรอบทุกคนกบซื้อมาทำขนมด้วย ซื้อมา ใส่ส้มตำ ซื้อมาทำกับข้าวแบบนี้แหละ มันง่ายไงทุกคนมันสะดวก โอ้ย หิวข้าว โอ้ยไม่ใช่ หิวขนมจีน กบจะกินกับขนมจีน คุณอำนาจเขาจะ กินกับข้าว เหมือนหม้อไม่ร้อนเลยเนาะ โอเคแล้ว ใส่1ช้อนไปเลย ขอหวานนิดนึงนะ เขาบอกว่าอะไร ตามใจคนปรุงรสชาติอาหารเป็นยังไง ไม่ได้ตามใจคนกินนะทุกคน ตามใจคนปรุงนะทุกคน โอเค ใส่น้ำตาล1ช้อน ตามใจคนทำนะจ๊ะ อาหาร ส่วนก๋วยเตี๋ยว ก็เอากลางๆก็ปรุงเอง แต่กับข้าว ตามใจกบละกัน นะคะ ที่รักจ๋า โอเค สุดท้ายใส่ ใบโหระพาลงไป แน่ แกงเผ็ดเนื้อมะเขือเปราะ แกงเผ็ดเนื้อกะทิมะเขือเปราะ แล้วแต่เลือกเรียกนะทุกคน พอละ กบจะ ปิดเตาเลย ทุกคน เดี๋ยวกดใบโหระพาลงไปให้มันร้อนๆ ถ้ามันไม่โดนความร้อนใบโหระพาจะดำนะ เคล็ดลับทุกคน เสร็จแล้ว ปิดเตา เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคน มาค่ะ ทุกคนมาทานด้วยกันกับเราสองคนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอของกบค่ะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วเพื่อนๆทุกคนค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย